สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง วัดบ้านระเวียงครับ โอ้ โอ้ ข้างประตูค่อนข้างต่ำครับต่ำในจักหน่อยครับพี่น้อง ต้องระวังเป็นอย่างสูงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทีมงานก็เดินทางมาฮอด จอดถึงครับนี่ครับ เราก็
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟซี
จะหาที่จอดครับ
พ่อหอนะครับพี่น้องครับ
จอดไซดีครับ
บ้านระเวียง
ครับ
อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้กำลังหาหมองจอด
กำลังหาหมองจอด
เอาเอามาทั้งเหนือทั้งสลาม
ฮะ
ก็จะเย็นดี
ได้บ่
แม่
ไปเขาหนีบ่
จังหวัด
บังกุฏิเพิ่นบ่ <laughs> ผมว่าบังกุฏิเด้
ยังมากกัน เป็นไปจอดน้ำพระเจ้า
เพิ่นไปจอดข้างหลัง
ดินมันจะล่มนี่ไหนมาก ดินมันจะล่มนี่ผมได้ว่า ฝนตกบ่
โอ้โอ้หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
วางที่ไหนดินอยู่
หมุนเข้าไป แกนอยู่นั่นเห็นบ่ ถอยหลังเขา
เขาเล่นนี่เสียเขาเล่น
เรียนอยู่โรงเรียน โรงเรียนอยู่ไสบุ
แต่ว่าภาควัดบ่
แม่นครับ
เขาเล่นมื้อใด
พรุ่งนี้
เล่นมื้ออื่น
ที่เล่นมื้อแลงบ่ฝ่ายคอนเสิร์ตเดี๋ยวจัดเวทีคอนเสิร์ตไว้พอมาเล่นมื้อแลง
เล่นเล่นด้วย
เอา นี่แหละครับบรรยากาศดี
ตัวเนี่ย
<laughs>
พี่น้องฝนตกจักแห้งบ่แห้งเบิ่งน้ำผง
เลยครับเอ้า อยู่ปูนเด้ได้เปรียบ
แสดงว่ามื้อนึงมื้อนี้เป็นมื้อพักแรมพี่น้องงาน
ติดเมนครับแต่ว่าอยู่ยืนอยู่ปูนครับ ป้องกันเพื่อฝนตกฝนรินครับพี่น้อง เอานี่ละ
สร้างเลย
เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องมาครับ จอด ยืนปูนไว้ครับพี่น้องเพราะว่าย่าน เพื่อฝนตกฝนรินมา อันตรายครับ นี่ กำลังเตรียมสถานที่เตรียมพักผ่อนเลยครับพี่น้อง หรือว่าถอยเขามาหาไอ้หนุ่ยบ่ ถ้าถอยเขามานี่มันก็จะเป็นบางๆครับพี่น้อง ว่าอยู่พุ่นก็จะเป็น อยู่พุ่นก็จะเป็นพื้นดินทั้งเบิดเลยครับ ต้องจอดยืนพื้นปูนไว้ก่อน บรรยากาศ ตอนนี้ก็กำลัง พักผ่อนหย่อนใจครับก็ยังเริ่มทยอยกันมาบ่ขาดสายครับ เป็นวันพักผ่อนครับมื้อนี้ พักผ่อนหนึ่งวันครับกับข้าวกับน้ำมีหลายอย่างเลยครับ กินข้าว ฮะ บัวผมมาพี่ผมมารัตนะ สายยางอยู่นี่ ใช่ แสดงว่าพ่อการไม่ได้มา พ่อการ พ่อพ่อการไปบ้านอุ๋งอิ๋งบ่ เอาสารมาปูกินนี่ ครับ
พูดมักแง่วแดงยังคืน
พวกเงี้ยวอยู่ไส
ขายอะไรอ่ะ
แม่อยากเหรอ
ไก่ ถามว่าถ้าอยาก
ไม่นึกว่าแม่อยากบอลจะไปขึ้นมาให้ แม่กินข้าว มาแม่กินข้าวนี่นั่งกินนี่ละมองเพื่อนนอนนี่ละ
รถเขาเคยกินแล้ว
เออ
กินกับแม่
อย่าให้ข่อยเห็นเด้อว่ากินข้าวหันว่าเคยกินแล้วนะ อย่าให้ข่อยเห็นกินข้าวแล้วข่อยสิเอา <laughs> เออ
เมาใหญ่อีกว่าตี
<laughs> ก็ไปเสียบอยู่เลย ร้านค้าบอกว่าอยากกินอะไรปลูกได้ถ้าปลูกไม่ปลูกไม่ลวกทุบเลยเราบอก
กินข้าวแล้วบอกอีก กินแล้วหันกินเลย กินเลย เขากินกับอาหารได้สิของพ่อ
เฮ้ย พ่อการไม่ใส่พ่อการเขาบ้านลูกสาวเจ้
แม่นมืออื่นมาแล้วเที่ยงเที่ยงสิมาเอาสั่น
อ๋อ
ลูกสาวก็จะพาไปกินทุเรียน
ทุเรียนภูเขาไฟ
อืมอะไรไม่ได้ห้องผมก็เหมือนว่า พ่อนี้จะเสียเงินเรียก
ใครจะกินหมักแงวไหม ใคร มีใครมีใครจะกินหมากแงวไหมคุณ แดงจึงคืงเลยแม่ แนมเห็นแล้วคุณ
จะนั่งลงไปพ่อ
สม สมหรือหวานแดงจึงคืงเลยคุณเนาะ
โจ๊กดีว่า
บ่
แต่ว่าทุ่มหน่วยใหญ่ๆมันหวานบอก
แม่น
อืม นี่น้องบุรีจี้เนี่ยสิ
แต่หน่วยใหญ่แห้งมันก็จะน่าจะหวานๆแหน่จักหน่อย
ไอ้นั่นเด้อกินดีไอ้เอมมี่กินหมกสมดีดี ขายส้มตำไก่ย่าง
นี่
อันนี้กำลังมาขายน้ำ วันนี้ยี่สิบ
ค่อยว่าค่อยเลือกจอดไม่ผิดแล้วนะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศแล้ว
ที่แรกว่าที่โรงพยาบาลสัก
<laughs> บัว
<laughs> เดี๋ยวก็จะดึงอีก
ครับพี่น้องสำหรับที่นี่ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ